NutX1
อ้าวเว้ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่หลงเข้ามาทุกคนนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ ก็เกือบเดือนเลยนะ เพราะว่าติดภารกิจนะครับ ทั้งแข่ง RoV แล้วก็ เรื่องเรียนนะทุกคน โอเคนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะ นี่ครับ ก็หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปหน่อยนะครับ เพราะว่าอัปเดต patch ใหม่นะครับ นี่ครับ ก็เป็นกิจกรรมนี้นะ นี่ครับ ของขวัญตามใจฉันนะครับ นี่เริ่มต้นเพียงแค่1คูปองนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 นะครับ ถึงวันที่ 28 นะทุกคน โอเคนะครับ แล้วก็คลิกไปดูเลยนะครับ นี่หน้าปกโปรไฟล์ก็มี skin แบบในแรให้นะครับ โอเค กดเข้าไปเลย ปั๊บ นี่ผมก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะทุกคน โอเคนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะ ก็มีซื้อชิ้นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ ก็ให้เราแตะนะครับ เพื่อลดเปอร์เซ็นต์นะทุกคน แล้วก็กดไปเลยนะครับ ปั๊บ นี่ โอ้โห ชิ้นแรกก็ 10% ชิ้นที่ 2 ก็ 15% ชิ้นที่ 2 ก็ไอชิ้นที่ 3 ก็ 20% ชิ้นที่ 25 ก็ไอชิ้นที่ 4 ก็ 25% นะครับ อาจจะพูดติดขัดนะ เพราะว่าไม่ได้พูดนานแล้ว โอเคครับ แล้วก็กดเข้าร่วมกิจกรรมเลย โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดมาที่นี่ครับ ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับ แล้วก็เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ skin ที่เราอยากได้นะครับ มา 4 skin นะ นี่ครับ ถ้าเราเลือกแต่ละชิ้นนะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เราได้เมื่อกี้นะครับ 1 ชิ้นก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ถึงชิ้นที่ 4 ก็ 25% นะที่ผมจำสูงสุดนะครับโอเคนะครับ นี่ ถ้าเราอยากได้ ทั้ง 4 ชิ้นนะครับ ก็เลือกมาเลย 4 ชิ้นนะครับ นี่ จากนั้นเราก็เลือก ยืนยันนะครับ นี่เห็นไหมครับ สูงสุด 25% นะครับ ถือว่าน้อยมากเลยนะ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีนี่ครับ ทางโอกาสนะครับ 1% เนี่ยเห็นไหมครับ สามารถเลื่อนได้นะ ถ้าใครอยากได้เลย 100% นะครับ เลื่อนมาให้สุดเลยครับ นี่ครับ 200 เอ้ย 2,632 คูปองนะนี่ครับ ถ้าใครอยากได้เหมาหมด 4 skin นี้นะ หรือว่านะครับ ใครไม่อยากได้ก็สามารถ เลือกได้ 1 skin ก็ได้ สมมติว่าผมอยากได้ skin ของลอเรียวนะ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็กดยืนยันปั๊บ เห็นไหม มันก็ 11 คูปองนะ 1% ยิ่งเราเลื่อนสูงมาเท่าไหร่นะครับ เปอร์เซ็นต์การออกก็ยิ่งเยอะนะครับ นี่เห็นไหม ถือว่าผมโชคร้ายนะ บางอันนะครับ แบบอันแรกก็แบบเกือบ 50% แล้วแต่อันนี้ก็อันแรกลด 10% นะครับ นี่ 13% ก็ 140 กว่าคูปองนะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบของรางวัลนี้นะครับ เราก็สามารถ reset ได้นะทุกคน นี่เห็นไหม reset ตรงนี้นะครับ 0 คูปองแล้วกดรีไปเลย ปั้ง เห็นไหมมันก็จะมี skin มาใหม่นะทุกคน โอเคนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาดูเลยชิ้นแรกนะครับ เห็นไหมชิ้นแรกก็ได้ 10% นะครับ ดูทางด้านบน ชิ้นที่ 2 ก็ 15% ชิ้นที่ 3 ก็ 20% ชิ้นสุดท้ายก็ 25% นะครับ โอ้ ถือว่าผมโชคร้ายมากเลยนะทุกคน โอเค ผมก็จะเอาเป็น skin อะไรดีล่ะ ขอ reset อีกครั้งได้ดีไหมเนี่ย reset อีกสักครั้งแล้วกันนะครับ ปั๊บ 10 คูปอง ปั๊บ โอเค มี skin นาคอสมาทุกคน ผมเป็น main นาคอสด้วย ชอบนาคอสไม่ใช่หรอก นะครับ กดมาเลยปุ๊บ แล้วก็ยืนยันไป ปั๊บ เห็นไหม ผมขอแค่ skin นาคอสแค่ตัวเดียวนะ เพราะว่าคูปองผมไม่มีนะครับ ทุกคนโอเค ปั๊บดูที่ว่าเราจะสุ่มสักกี่ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 10% 12% ก็77คูปอง ปึ๊บปึ๊บ100อ่ะ ดูที่มันจะได้ไหมถ้าได้นะฮือฮาเลยนะทุกคน23รู้สึกว่าสูงสุดของผมจะได้แค่ 27% นะทุกคนโอเค มันก็จะมีของรางวัลอื่นๆนะแต่ว่าจะเป็นของแบบพวกจิปาถะนะพวก คัมภีร์ขั้นสูงอะไรพวกนี้นะครับโอเคนะครับ เราก็ไปลุยกันนะครับนี่ครับ3 2 1กดที่นี่ครับ ยืนยัน 27% ลุย ปั๊บ คุ้มไหมเนี่ยทุกคน โอ้โหดูดิ ผมได้เป็น เช่านะโหโคตรไม่คุ้มเลย สำหรับใครที่อยากลองสุ่มก็ดูเป็นผมเป็นตัวอย่างนะทุกคนโอเคนะครับ โอ้โห170 150คูปไอ้150กาเลน่าผมหายไปกับตาทุกคน โอเคนะครับถ้าใครอยากจะลองสุ่มก็ดูคลิปผมเป็นตัวอย่างได้นะโอเคนะครับ นี่โอเคไม่เป็นไรเราก็ยังมีรางวัลปลอบใจนะ จากการเติมนะครับ มา กลับมาทำคลิปแรกก็เกลือไปเลยนะครับนี่ก็มี skin ซานิดด้วยมึบ โอเคเอ้าผมกดเผลอกดไป โอ้ยไม่ได้นะทุกคน ปึ๊บ ก็มีตัวนี้ ซานิดนี่ครับ1คูปองกดไป เผื่อได้เผื่อออก1คูปอง เอ้ยในนักกล้าม3วันโอเคครับถือว่าดีอยู่แหละ มากล่องนึง ปึ๊บ21โอ้โห150คูปองผมคิดว่ามันจะได้แบบของรางวัลเยอะๆนะที่ไหนได้มัน แบบมันได้แค่ชิ้นเดียวแล้วทุกคนโอเคนะครับ นี่แล้วก็มีแบบพวกกิจกรรม เยอะเลยที่ผมไม่ได้ทำนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนี้ครับรับ skin นี่ครับเห็นไหมมี skin ของบัตเตอร์ไฟแล้วก็ อันนี้ด้วยแวนนะครับแล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีเอมิลี่ด้วยนะแบบ skin แบบสวยๆเยอะเลยแค่เก็บหัวใจนะครับนี่ก็สามารถแลกเลย30หัวใจนะทุกคนโอเคนะครับ โอเคครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จะมีเพียงนี้ครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับนะถ้าใครอยากสุ่มก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคนงบน้อยนะ150คูปองผมก็ได้ อีโมจิเช่ามานะครับทุกคนโอเคนะครับแล้วเราเจอกันคลิปใหม่ครับบาย